มานะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นเรานึกถึงแม่เหล็กก่อน เวลาเรานึกถึงแม่เหล็กเรานึกถึงอะไรครับ นึกถึงอะไร เออ north south นะฮะมันจะมีเหนือแต่รูปนี้เกิดอะไรขึ้นครับ แม่เหล็กมันชอบดูดเหล็ก เวลาพูดแม่เหล็กชอบดูดดูดเหล็กถูกป่ะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นรอบๆข้างนี้มันคืออะไรครับ มันคือ iron โอเคป่ะรอบๆนี่คือเหล็กโอเคป่ะ เขาเอาเศษเหล็กมาทำไมครับ สมมติเอามาโยนมา มันจะเรียงตัวเป็นรูปแบบนี้เลย ทันนะฮะเราเรียกตรงนี้ว่า field field แปลว่าอะไรครับ field แปลว่าอะไร field แปลว่า เวลาเราเตะบอลเราไปไหน ทันเออไปไหนไปสนามบอลถูกไหมเพราะไอ้ตัวนี้คือตัวสนามสนามหญ้าคือที่ที่มีหญ้าสนามบอลก็คือที่ที่เตะบอลสนามไฟฟ้าคือที่ที่มีไฟฟ้าอันนี้คือสนามอะไรครับ magnetic field magnetic field แปลว่าที่ที่มี แม่เหล็กครับแสดงว่ารอบๆเนี่ยมันจะส่งอะไรครับส่งอำนาจแม่เหล็กไปถึงจริงๆคำว่า magnetic เนี่ยมันเกิดจาก เคยเล่าให้ฟังยัง สมัยก่อนเขาเอาหินมาหนึ่งเอาหินอันใหญ่ๆแล้วเขาลงเรือพอเขาลงเรือปั๊บเขาเอาหินนี้ไปด้วย แล้วก็เอาหินเนี่ยไปทำไมครับ ไป ไปวางบนน้ำอ่าเอาหินเนี่ยไปลอยบนถาดพอวางบนถาดปั๊บเกิดอะไรขึ้น หินก็เลยลอยน้ำได้พอเอาหินไปลอยน้ำปั๊บหินเนี่ยมันเสือกชี้ทิศชี้ไปที่ ทิศเหนือเสมอ ชี้ไปที่ทิศเหนือเสมอเขาก็เลยบอกว่าหินนี้มันมีพลังพิเศษจริงไหม โอเคป่ะเขาเลยเรียกว่าหิน guiding โอเคป่ะ guiding stone เขาเรียกว่าหินนำทาง พอมันเป็นหินนำทางปั๊บคนเรือก็เลยถือหินนี้ไปทำไมครับ ไปที่ไปเวลาเดินเรือเอาหินนี้ไปด้วยโอเคไหม อ่ะผลปรากฏมาดูตอนนี้ปุ๊บและบังเอิญสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไอ้แคว้นที่มันเจอก้อนหินก้อนเนี้ยไอ้หินก้อนนั้นที่มีอยู่เยอะเนี่ยมันชื่อแคว้นนั้นเป็นแคว้นของประเทศ จำไม่ได้ว่าประเทศอะไรนะน่าจะเป็นประเทศ แถบแถบ กรีกหรือแถบแถบโรมันมันชื่อว่าแคว้น แมกนีเซีย แมกนีเซียมันมันก็เลยเพี้ยนมาเป็น magnetic โอเคไหมนี่คือชื่อที่มาที่ไปมา อ่ะมาดู magnetic field ก็แปลว่าที่ที่มีอะไรครับที่ที่มี magnet โอเคไหมรอบๆนั้นมีบริเวณที่มี magnet เพราะนี่คือรูปที่มี magnet โอเคไหมครับอ่ะมาดูต่อนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะมาดู เวลาเราสังเกตนะครับถ้าเราเอาแผ่นเพจมาวางทันไหม plastic bag วางแล้วเนี่ยเป็น iron filling นะฮะโอเคป่ะตัวเนี้ยถ้าสมมุติคุณเอาเหนือมาใกล้ๆปั๊บมันก็จะดูดเข้ามา แม่เหล็กมันชอบเหล็กแม่เหล็กมันชอบเหล็กโอเคป่ะเหล็กกับแม่เหล็กที่ภาษาไทยเราเรียกว่าแม่เหล็กแปลว่าอะไรครับ เวลาลูกชอบทำไมครับลูกตอนเด็กๆทำไมครับก็ต้องมาติดตัวแม่จริงป่ะมันก็เลยเรียกว่าแม่เหล็กสังเกตเขาไม่เรียกพ่อเหล็กจริงไหม โอเคเพราะแม่ส่วนใหญ่เป็นคนดูแลลูกใช่ไหมลูกก็เลยมาติดที่ตัวแม่อ่ะโอเคนะอันนี้ไม่มี เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อกี้สิ่งที่เราถามถามว่าอะไรครับ ถ้าเป็นแค่รูปแบบนี้เรารู้ไหมว่าอันไหนเป็น north เป็น south รู้ไหมไม่รู้นะฮะเพราะสังเกตนะ โอเคปะ ตัวผงเนี่ยมันจะมาติดตรงเนี้ยตัวเหล็กมันจะติดตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่เราไม่รู้ว่าอันไหน north อันไหน south คำถาม north south คืออะไร north south คืออะไร north south คือทิศถูกปะแต่ทิศมาจากไหน มนุษย์กำหนดเองครับมนุษย์ไม่รู้หรอกว่าอันไหนคือ north อันไหนคือ south มนุษย์ทำไมครับ กำหนดให้เวลากำหนดเขาทำไงครับเขากำหนดจากอะไร เขากำหนดจากอะไร north south นี่มันมาจากไหน มันมามาจาก direction of of compass ครับสังเกตนะเอา compass มาวาง compass จะทำไมครับ จะวิ่งทิศนี้ โอเคนะสมมตินะนี่โลกนะเดี๋ยวขอขอ ขออนุญาตวาดรูปโลกก่อนนะอ่าสมมตินี่เป็นโลกนะอ่านี่ Earth นะฮะเวลาเราวางเข็มทิศไว้เข็มทิศชี้ที่ไหนชี้ north แสดงว่าด้านบนนี้คือ north ด้านล่างนี่คือ south โอเคไหมสมมติเรามาวางปั๊บชี้ที่ไหนชี้ทิศ north โอเคป่ะแปลว่ามันคือ direction of of compass ตัวนี้ครับ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม ได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่าเรามาดูครับถ้าเป็นแม่เหล็กตัวนี้ นะครับเป็น magnet ตัวนี้นะครับ magnetic ตัวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นก็คือ มันจะมี เส้นตัวนี้นะฮะเราจะสร้างเส้นตัวนี้มาเส้นตัวนี้เส้นตัวนี้เส้นตัวนี้ โอเคนะฮะ มันจะพุ่งจากอะไรครับ north ไป south north ไป south นะอันนี้รูปผิดนะฮะ north ไป south นะฮะอันนี้ north ไป south นะ พุ่งจาก north ไป south north จะพุ่งทำไมครับ going out south ทำไมครับจะ เออ จะเป็นตัวรับนะครับแค่นั้นเองโอเคป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นคือเขาบอกว่า line of force แปลว่าอะไรครับ ตรงเนี้ยมันจะมีแรงอยู่ถ้าเราเอาแม่เหล็กมามันก็จะดูดตามเส้นนี้โอเคไหม เวลาเราพูดว่ามัน เข้มไม่เข้มเข้มไม่เข้มเราจะใช้คำว่า field strength field strength ทำไงครับ ขึ้นอยู่กับ field density สังเกตนะอ่ะกลับมาดูรูปจริงเห็นไหมกลับมาดูรูปจริง สังเกตเห็นไหมจริงๆตรงเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยพอคุณใส่เหล็กเข้าไปปั๊บ ไอ้ผงเหล็กๆเล็กเล็กๆเข้าไปปั๊บมันจะวิ่งติดเข้ามาตรงนี้เลยจริงไหม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงแถบๆเนี่ย มันก็จะมีทำไมครับ field strength ที่สูงกว่าหรือ field density ค่อนข้างเยอะพอไปข้างนอก density ก็ค่อนข้าง น้อยโอเคไหม ได้นะ เออเพราะเส้นอยู่ใกล้กัน เพราะนั้นยิ่งสังเกตยิ่งไปไกล เส้นมันก็ยิ่งก็ยิ่งห่างจริงไหมยิ่งห่างปั๊บ density มันน้อยยกตัวอย่างเช่น ตรงเนี้ย field density มันน้อยแต่ตรงเนี้ยโอ้โหมาเพียบเลยนะหลายตัวเลยจริงไหมโอเคนะ
นี้ก็น้อยกว่า
อืเพราะฉะนั้น field density นะฮะ ก็เหมือนกับคำว่า field strength เพราะฉะนั้นถ้ามันมีหลาย ๆ เส้น เส้นมันเยอะ ๆ มันก็ทำไมครับ มันแม่เหล็กมันก็เข้ม โอเคนะฮะอ่ามาดู ดูนะครับ สังเกตนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจำไว้ เราจะมาดูคำว่า pole เราจะมาดูคำว่า pole นะฮะ สังเกต north pole and south pole สิ่งที่เราต้องรู้อย่างแรกคือ north กับ north ทำไมครับ มัน repel นะครับ north กับ south มัน มันอะไรครับ ดูดกัน โอเคนะฮะ เคลียร์นะครับ มัน attract กันซึ่งกันและกันนะฮะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะฮะ สิ่งที่เราเกิดขึ้นคือ ถ้าเอากลับมานะ มาดูโลกเหมือนเดิมนะ นี่คือโลกนะฮะ เมื่อกี้เพิ่งบอกนะฮะ north กับ north ทำไมครับ repel north กับ south มัน attract โอเคป่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้านี่เป็นขั้วเหนือ ดูนะ ขออนุญาตเขียนก่อน ทุบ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 นี่ north แล้วนี่อะไรครับ นี่ north เกิดอะไรขึ้นครับ มัน repel โอเคป่ะ north กับ south มันทำไมครับ มันดูดใช่ป่ะ แล้วถ้า south กับ south อ่ะ ก็ repel เหมือนเดิม โอเคป่ะ แต่ถ้า north กับ south มันจะวิ่งมาชอบกันจริงไหมมันจะวิ่งมาหากันจริงไหมไอ้สองตัวนี้จะวิ่งมาหากัน ได้นะ ได้นะ แสดงว่าถ้าเข็มทิศ ถ้าเข็มทิศ เข็มทิศคืออะไร เข็มทิศคือ เข็มทิศคือ ตัวเข็มทิศมันคือแม่เหล็กครับ คือ magnet ครับ ตัวเข็มทิศเนี่ยเป็นแม่เหล็ก แสดงว่าแม่เหล็กก้อนนี้ในเข็มทิศชี้ไป north แปลว่าอะไรครับ
ชี้ไปทาง north
มันชี้ไปหา north แปลว่าอะไรครับ แปลว่าที่ north จริง ๆ แล้วมันคือ south ครับ north ฝั่งนี้ north pole north of อะไรครับ นี่ครับ ดูนะ นี่ครับ north of ทำไมครับ north of อะไรครับ
North pole
north pole นะฮะ จะเป็น south ของอะไร magnetic
ได้ไง
อ่ะก็มันเป็นอย่างนี้ ก็นี่ไงคุณลองคิดสภาพเนี่ยเอาขั้วเหนือมา ชี้ไปทิศเหนือถูกไหมเนี่ยที่ north pole จริงป่ะ แต่มันจะเป็น south ของ south ของอะไรครับ magnet โอเคป่ะ
เข็มทิศขึ้นเข็มทิศข้างในอ่ะ
เข็มทิศคือเข็มทิศคืออะไร เข็มทิศคือ แม่เหล็กชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเข็มทิศนี่ไง ถ้าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า north กับ north มันผลัก north กับ south มันดูด โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ direction ก็เนี่ยจริงๆที่จะสอนเนี่ย direction ก็เนี่ยดูนะครับ ดูนะ ถ้ากลับกันไอ้ north กับ south จริงๆไม่มีนะ มนุษย์แค่คิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติผมวางตัวนี้ปั๊บเกิดอะไรขึ้น มันไปทางไหน มันไป south ครับเก่งมาก ถ้าไปทางนี้ไปไหนครับ south ถ้าไปทางนี้ไปไหนครับ south ถ้าไปทางนี้ไปไหนครับ ไป south ไปทางนี้ไป แปลเป็นไทยว่า มันจะทำไมครับ เส้นอะไรครับ direction line เนี่ย direction line เนี่ยเส้นเนี้ยมันคือทิศของทิศของ compass ครับ มันคือทิศของ compass ทำไมมันทิศคือทิศของ compass สมัยก่อนมนุษย์เจอเจออะไรก่อน เจอ compass ก่อน พอเราเจอ compass เสร็จเกิดอะไรขึ้น เราทำไมครับ เราไม่รู้ดิโลกเลิก เราไม่รู้ เรามองไม่เห็นอำนาจของแม่เหล็ก เรามองไม่เห็น magnetic field แต่เรารู้มันชี้ไปทางทิศเหนือ เราชี้ไปทางทิศเหนือ เราก็เรียกเรียกมันว่าแม่งเป็นเหนือ โอเคป่ะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้ว เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้ว ถ้ามันชิดชี้ไปทางทิศเหนือแปลว่า ที่ทิศเหนือมี south south pole ของ south magnetic pole โอเคป่ะทันป่ะ south magnetic pole แต่มันเป็น north ทางอะไรครับ north ทาง ใช่ north ทาง geographic แต่ทำไมครับ south ทาง magnetic เออโอเคไหมเห็นป่ะ magnetic โอเคนะฮะเคลียร์นะ mag ตรงนี้นะฮะเป็น magnetic north อยู่นี่นะฮะ อันนี้ magnetic south นะ แต่ว่าเป็นของ geo มันจะกลับกันนะ โอเคไหมอ่ะเคลียร์นะครับ ได้ไหม เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โลกเราเนี่ยมันมีอะไรครับ มันมีมันเสมือนมีแม่เหล็กก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ในโลก มันเหมือนมีแม่เหล็กก้อนใหญ่ๆอยู่อยู่ใช่ไหมผลปรากฏไอ้แม่เหล็กก้อนเนี่ยมันก็ส่งอะไรครับ ส่งอะไรครับ ส่งลายจริงไหมส่งลายไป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 พอมันส่งลายไปเกิดอะไรขึ้น มันก็จะสร้างสนามแม่เหล็กทำไมครับ ล้อมรอบโลกไว้ มันจะสร้าง magnetic field ล้อมโลก พอมันสร้าง magnetic field ล้อมโลกปั๊บ เวลาแสงอาทิตย์ระเบิดเนี่ย ตูมดวงอาทิตย์ระเบิด ตูมเกิดอะไรขึ้น มันจะปล่อยอะไรมาครับ ปล่อยประจุมโหฬารมา โอเคไหมเสร็จแล้วไอ้โลกของเราเนี่ยมีนี่ไงมีสกัดไว้พอมันสกัดไว้เกิดอะไรขึ้น สังเกตนะ มันหมุนอยู่ มันจะเหลือรูตรงนี้ครับกับรูด้านใต้ครับ ที่มันทำไมครับ สังเกตดูนี่ นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้มันจะเหลือรูใช่ไหมมันจะเหลือรูให้ทำไมครับ ให้ให้มันเข้ามาได้จริงไหมผลปรากฏไอ้ตัวรูตัวเนี้ยพอดวงอาทิตย์มันอ่ะเดี๋ยวผมวาดให้ดีๆแล้วกันวาดตรงนี้ เวลาดวงอาทิตย์มันระเบิดตุ้มปล่อยรังสีคอสมิกมาถามมาแต่โลกเราอยู่ตรงนี้นะนี่ดวงอาทิตย์แล้วกัน sun โอเคนะ แต่โลกเราอยู่นี่เกิดอะไรขึ้น เราสร้างสนามแม่เหล็กล้อมรอบไว้จุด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 แต่ตรงเนี้ยมันเหลือรูให้มันเข้ามาได้พอมันเหลือรูเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยมาทำปฏิกิริยากับอากาศไอ้ตัวเนี้ยรังสีคอสมิกเนี่ยคือประจุไฟฟ้าเนี่ยวิ่งเข้ามา พอมันทะลุเข้ามาได้ปั๊บมันมาทำปฏิกิริยากับอากาศ จึงกลายเป็น ออโรรา ออโรรา ที่คุณเห็นไหมออโรราที่ไปดูกันนะออโรราออร่าออร่าเนี่ย ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่นอร์เวย์ที่รัสเซียมั่งที่ที่อะไรวะ เมืองอะไรที่ออกมาเยอะๆไม่ใช่นอร์เวย์อีกชื่อหนึ่ง ไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์เยอะเยอะโอเคไหม ไอซ์แลนด์เยอะมากคือเห็นจนเบื่อเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วแต่ประเทศอื่นนี่คุณต้องไปดู
ไอร์แลนด์อยู่ภาคเหนือ
ไอซ์แลนด์เหนือมากโอเคป่ะ ไปไปเที่ยวไอซ์แลนด์กันดีกว่า ดีไหม หาเรื่องไปโอเคนะฮะ สรุปนะอันนี้นะฮะจากจำไว้นะ north ไป south นะฮะถูกต้องอันนี้นะฮะอันนี้ก็ north ไป south โอเคไหม
ตรงที่เวลาเห็นที่มีรอย
ใช่ตรงเนี้ยก็จะมี มันก็จะเป็น strength สูงนะฮะมันก็
คือแบบ
ใช่แรงก็ดูดเยอะเช่นเคยเห็นประตูประตูบ้านไหม ประตูบ้านถ้าเราต้องการทำเป็นประตูทำไมครับประตู access control เขาจะใช้ทำไมครับแม่เหล็กอันหนาๆเลยดูดไว้ปุ๊บ มันดึงไม่ออกเลยเคยเห็นไหมที่เราผลักประตูเข้าไป มันเอาไม่ออกเลยเพราะมันทำไมแม่แรงแม่เหล็กมันเยอะมาก โอเคไหม หรือแม่เหล็กอีกอันหนึ่งที่เคยเห็นแม่เหล็กอันเล็กๆไหมแม่เหล็กในไหนครับ แม่เหล็กในไหนที่เคยเห็นอันเล็กๆแม่เหล็กใน ในออดในกระดิ่งมันจะมีแม่เหล็กตุ้ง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 โอเคไหม อ่า แค่นั้นเองนะครับอ่ามาดูต่อ จบนะครับ ชุดของแม่เหล็กนี่คือพื้นฐาน ได้นะอือ